เชลซีแพ้แมนยู 2-1 สิงห์จ่อปล่อยยืมมาดูเอเก้ เชลซีสนคว้าทาร่วมทีม โอ้ย จะบ้า สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ โอ้ยก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนไว้ข้างล่างนะครับผมสามารถกดที่ description ล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ดูมาแล้วหรือเพิ่งมาดูครั้งแรกยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไป10,000 sub หน่อยนะครับผมท้อแท้ชิบหายชีวิต โอเค อ้าวก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะเหมือนเดิมกับ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกัน เมื่อคืน ไปเยือนแมนยูแพ้ไปที่2-1เริ่มดีด้วยนะเซฟจุดโทษบรูโน่ แฟร์นันด์สได้นะครับผมนะแล้วก็มาเป็นจังหวะที่โดนยิงใช่ไหมโดนยิงแล้วก็เราก็ตีเสมอขึ้นมาได้เราก็ตีเสมอขึ้นมาได้จากโคพาเมอร์จบเกมไปที่แบบจบครึ่งแรกไปที่ 1-1 โอ้โหทุกอย่างคิดว่าเอ้ยน่าจะโอเคไปไปมาๆแล้วก็เล่นสเปะสปะอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดแบบโดนคิดว่าโดนเนี่ยสมมติโดนจุดโทษใช่ไหมโดนจุดโทษนาทีที่9แล้วก็มาเนี่ยโดนสกอตทอมิเน่นะครับผมแม็กโทมิเน่สกอตแม็กโทมิเน่เหมา2ลูกลูกแรกนะมาแล้วก็มาเป็นลูก2แล้วก็แบบเนี่ยก็เป็นประตูชัยเนาะมันก็ ตารางคะแนนตอนนี้ก็เชลซีเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม <laughs> ไม่ได้ดีขึ้นเลยเอเวน แมนยูนะครับผมก็ขึ้นไปอยู่ที่6นะครับผมจากการที่คว้าชัยชนะเมื่อวานนะครับผมขึ้นไปอยู่เหนือนิวคาสเซิลแล้วนะแล้วก็เชลซีก็ยังอยู่ที่10เหมือนเดิมนะครับผมมีคะแนนที่19คะแนนส่วนแมนยูขึ้นมาเป็นที่27คะแนนนะครับผมก็เดี๋ยวไปว่ากันในไลฟ์หลังเกมแล้วกันเนาะก็ไม่ได้พูดเยอะอะไรนะครับผมแล้วก็ จริงๆเนี่ย เดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์เดี๋ยวมีอะไรหลังเกมมาเล่าให้ฟังด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยจริงๆนะก็ ข่าวมันต่อเนื่องกันแล้วกันเมื่อวานแพ้ไปแล้ว 2-1 ใช่ไหมแล้วไอ้ตัวนี้นี่เมื่อวานนี่ตัวนี้นะครับผม ได้เป็น Man of เขาเรียกนะได้เป็น Player of the Month นะครับผมก็เป็นที่ Live Score แบบให้ตำแหน่งนี้มาโอ้แล้วเมื่อวานหลุดเดี่ยวยิงไม่เข้าเอเวนเอ้ยก็ เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแจ็คสันนะครับผมเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับผมของพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ทำได้4ประตูจากการลงเล่น3นัดนะแต่เมื่อวานก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเลี้ยงไม่ส่งเหมือนเดิมนะครับผมแจ็คสันสิ้นหวังนะบางคนเรียกแบบนี้นะครับผมก็ หวังว่านัดหน้าจะมีเอ็นคุณครูแล้วกันเนาะเห็นแล้วมันหงุดหงิดว่ะทำเล่นก็แบบเนาะมันเป็นไม่ใช่ความหวังของทีมอะพูดไปแล้วอาจจะไปว่ากันในไลฟ์หลังเกมแล้วกันนะครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับผมที่อยากจะพูดถึงนะจริงๆอาจจะเป็นเรื่องของเมื่อวานก็ได้นะอันนี้เนี่ยเป็นภาพนะครับผมจากตอนที่นักเตะของเชลซีเนี่ยนั่งฟังเรื่องของนั่งดูคลิปนะที่โดนใบเหลืองหรืออะไรต่างๆนะประมาณนั้นอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับผมเคียรันกริลนะบอกว่า นักเตะของเชลซีเนี่ยได้ดูคลิปจากจังหวะที่เสียใบเหลืองนะครับผมในการประชุมเมื่อวานนี้นะซึ่งโปเชติโน่เนี่ยพยายามที่จะกำจัดการแบบการเล่นแบบไม่มีวินัยของนักเตะนะครับผมเนื่องจากว่าเสียใบเหลืองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยไปที่47ใบนะครับผมในฤดูกาลนี้เนาะซึ่ง ผมว่าการดูคลิปแบบนี้นะเมื่อวานไม่โดนใบเหลืองเลยนะแต่ก็อาจจะเป็นการที่ทำให้ ทีมมัน เล่นแบบ ไม่ต้องใช้คำว่าไงแบบไม่หนักแน่นเมื่อวานก็เล่นสเปะสปะหลายๆอย่างเนาะมันก็เลยอาจจะส่งผลก็ได้ถ้ามองมุมนี้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแหละว่า ในเกมต่อไปวันอาทิตย์เนี่ยผลการเล่นอะไรต่างๆจะถูกเปลี่ยนออกไปหรือเปล่าจะแตกต่างออกไปจากนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ก็คิดว่าอาจจะมีส่วนนะมันเลยทำให้เกมมันนุ่มนิ่มขึ้นการเข้า tackle มันนุ่มนิ่มขึ้นเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยข่าวต่อไปนะไปพูดถึง เป็นเรื่องของแผนการเสริมนักเตะนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากการ์เดียนนะครับผมโดยเจคอบสไตเบิร์กนะครับผมเขาก็พูดว่าแบบ เนี่ย เชลซีนะถูกกล่าวถูกโทษนะถูกโทษว่าปล่อยนักเตะที่มีประสบการณ์ออกจากทีมเนี่ยเยอะเกินไปนะครับผมแต่ก็ต้องมาเสียใจภายหลังนะถ้าลองคิดดีๆนะตัวหลักที่เสียไปเนี่ยโควาซิชนะที่เป็นตัวสำรองให้กับแมนซิตี้ตอนนี้ไหนจะมี Kai Havertz อีกที่ฟอร์มขึ้นลงโลกับอาร์เซนอลนะครับผมก็ไม่ใช่สิ่งที่รู้สึกว่าน่าจะเสียอะไรไปมากมายขนาดนั้นและเชลซีเนี่ย ถึงฟอร์มยังไม่สม่ำเสมอและอยู่อันดับ10ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็ไม่ได้บอกถึงเรื่องทั้งหมดนะซึ่งตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์ของเขานะครับผมก็คือเน้นไปที่นักเตะที่มีพรสวรรค์นะแต่ก็เป็นเรื่องผิดนะครับผมที่จะบอกว่าสโมสรเนี่ยไม่มีแผนอะไรเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีแผนแล้วแต่รอให้มันออกดอกออกผลเท่านั้นเองนะก็ แต่อย่างเมื่อวานเรื่องของการที่ พอเกมมันไม่เข้ารูปเข้ารอยอะไรประมาณนี้มันก็ส่งผลแหละส่งผลต่อฟอร์มการเล่นกับนักเตะประสบการณ์มันก็มีผลในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแหละว่ามันจะออกดอกออกผลแบบที่เจคอบไซเบิร์กบอกเมื่อไหร่นะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่3ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากทีมทอล์กนะครับผมเฟเทอร์คิวแลนนะบอกว่ามาดูเอเก้นะครับผมอาจจะย้ายออกจากเชลซีนะในช่วงเดือนมกราที่จะถึงก็เป็นได้หลังจากที่ไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับโปเชติโน่เลยนะครับผมหลังจากอยู่มาแล้วประมาณ1เดือน1ปีนะครับผมด้วยสัญญา7ปีนะ เขาบอกว่ามาดูเอเก้เนี่ยลงเล่นไปแค่6นัดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับผมลงเล่นไปตัวจริงแค่นัดเดียวนะรวมเวลาทั้งหมดเนี่ยเล่นไปแค่120นาทีเท่านั้นเองนอกจากนี้ยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยนะครับผมเขาบอกว่าการออกไปยืมตัวในช่วงเดือนมกราเนี่ยมีความเป็นไปได้มากนะครับผมซึ่งมาดูเอเก้เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาจจะพิจารณาอนาคตที่เชลซีเร็วๆนี้เนื่องจากว่าใกล้จะถึงตลาดซื้อขายมกรานี้แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาดูเอเก้เนี่ย อาจจะย้ายออกนะครับผมเพื่อการลงเล่นที่มากขึ้น แล้วก็มองถึงโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของแกเรต เซาเกตก่อนที่จะไปเล่นยูโร 2024 นะครับผมก็มีความเป็นไปได้นะ ไม่ได้เล่นเลย แล้วถ้าสมมุติว่ามีข่าวว่าเอ้ยเราอยากจะได้ควารัสเคเลียหรือเปล่าหรืออะไรประมาณหรืออยากได้ปีกตัวอื่นอะไรประมาณนี้การที่ถ่ายนักเตะออกไปสักคนนึงก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะก็ ฟอร์มก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ เวลาลงมาเล่นก็ยังมีความเป็นบอลชายเดี่ยวอยู่นะครับผมก็ รอดูว่าตลาดซื้อขายมกราเปิดเนี่ยจะมีใครเอาไปหรือเปล่านะก็รอติดตามกันอนาคตของมาดูเอเก้นะครับ จากปีกผ่านไปนะไปพูดถึงอันนี้เป็นขาออกนะครับผมไปพูดถึงขาเข้าหน่อยนะครับผมกับโจนาธานทาสนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากคริสเตนฟอลของบิลส์นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจโจนาธานทาของไบเยอร์เลเวอร์คูเซนนะครับผมซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่นะแล้วก็มีสัญญาจนถึงปี 2025 ซึ่งอาจจะเอามาเป็นตัวแทนของเตียโกซิลบาที่ปีเอเย่นคนใหม่เป็นพีนี่ซาฮาวีด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ เราได้ยินข่าวอยู่แล้วแหละว่าแบบเนี่ยถ้าสมมติซิลบาจะย้ายออกในช่วงซัมเมอร์จะแบบหมดสัญญาแล้วก็ย้ายกลับไปเล่นที่บ้านเกิดอะไรมาเนี้ยเราก็ต้องหาสล็อตของกองหลังเพิ่มอยู่แล้วอยู่ที่ว่ามันจะเป็นใครเท่านั้นเองนะอาจจะมีทาสมีแท็บโซบามีใครอีกอะมี หลายคนเยอะไปหมดเลยอะถูกป่ะไหนจะมี อะไรนะอุสมัน ของ ที่ของลิสบอนอีกใช่ไหม อุสมันคนนั้นจำชื่อหลังไม่ได้ก็ประมาณนี้ก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันมี 5-6 คนนะประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะครับ โอเคทิ้งท้ายกันที่ข่าวจาก เดลิจาก Athletic UK นะครับผมโดยคนนี้นะครับผมทอมโบเกิร์ตนะครับผมอันนี้เป็นสายข่าวของ Major League Soccer นะครับผมบอกว่าแลมพาร์ดนะครับผมก็แลมพาร์ดแล้วก็ดินสมิธนะที่เป็นอดีตเอเวอร์ตันทั้งคู่นะครับผมเป็นหนึ่งใน แคนดิเดตนะครับผมรอบสุดท้ายนะของ Charlotte FC นะครับผมที่จะเข้ามาอยู่ในพิจารณานะการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะแต่ยังไม่ชัดเจนนะว่าตอนนี้ใครเป็นแคนดิเดตรอบสุดท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าแลมพาร์ดจะได้โยกไปคุมทีมใน Major League Soccer หรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับ Array of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ LINE แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะก็แพ้ไปแล้วเมื่อวานใครดูจนจบมั่งดูแล้วง่วงอ่ะไลฟ์ต่อไม่ได้น่าจะไลฟ์เป็นคืนนี้ไลฟ์เป็นคืนนี้เดี๋ยวไปเจอกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็คิดว่าไงปล่อยมาดูเอเก้ไปดีหรือเปล่าแล้วก็คว้าทามมาร่วมทีมหรือเปล่าใครเป็นแฟนของบุนเดสลีกาแล้วเคยเห็นฟอร์มก็ลองแชร์มาดูหน่อยแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย